การทำโครงกลีบดอกบัวสัตบงกชในงานกระดุมเครื่องประดับสกุลช่างเพชรบุรีนี้ ช่างต้องมีความละเอียดและชำนาญในการสร้างสรรค์ลวดลายสัตบงกช ด้วยลักษณะของลวดลายที่มีความสวยงามจากการที่ช่างจะต้องทำรายละเอียดให้เห็นถึงการซ้อนชั้นการฉลุลาย และความสวยงามยังเกิดจากการทำโครงกลีบดอกบัวสัตบงกชให้เด่นชัด โดยช่างจะใช้เส้นลวดเงินขนาดเล็กแบนมาดัดให้เป็นดอกแปดกลีบ ซึ่งกลีบดอกนั้นจะต้องตัดให้เท่ากันก่อนแล้วจึงนำไปเชื่อมติดกัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน